สวัสดี เอฟ ซี แฟนช่องทุกคนนะคะมื้อนี้นนทิยาก็จะตามแนวทางของพ่อสำเนียงนะคะงวดที่ผ่านมาแนวทางของพ่อสำเนียงนี่เข่าหนึ่งสี่ล่างนะคะ งวดนี้ได้ยินข่าวว่าเพิ่นฝันแล้วนะคะตั้งแต่ต้องงวดบ่ฝันคุ้มถามเพิ่งจะมาฝันวันพระที่ผ่านมานี่นะคะ เพิ่นฝันว่าเพิ่นได้เอารถไปขนเขา ขึ้นบ้านซอยพ่อเฒ่าเพิ่นนะคะ ซอยพ่อตาเพิ่นนะคะ เพิ่นว่างวดนี้เพิ่นจะลงทุนแค่เลขรถกับเลขบ้าน จะเป็นโตใดนะคะ จะให้ไปชมน้ำกันนะคะ ว่าพ่อสำเนียงมีเลขสองคู่นะคะ จะลงทุนโตใดชุดใด ไปชมไปฟังน้ำกันเลยค่ะ บังเอิญมาตามพ่อสำเนียงนะคะเพิ่นมาเล่นน้ำพอดี แนวทางของพ่อสำเนียงงวดที่ผ่านมานี่เด้อพี่น้อง เพิ่นฝันว่ารถเพิ่นเสียนะคะ ไปเสียอยู่หน้าบ้านเลขที่บ้านเลขที่ห้าสองห้าสองสองห้าแต่ว่าโตเพิ่นเพิ่นว่าเพิ่นมักเลขหนึ่งสี่สี่หนึ่งกับ ห้าสองสองห้านะคะ นะคะ เลขมันเลขออกหนึ่งสี่ลางนะคะ สรุปว่าแนวทางของพ่อสำเนียงงวดที่ผ่านมานี่ เข่าหนึ่งสี่ลางตรงๆนะคะ นะคะ เอฟ ซี หลายท่านหลายคนกับคอมเมนต์มา ให้นนทิยาตามให้เป็นหยังคือตามสาเหตุและผลนะคะ ถามมือใดเพิ่นก็ว่าเพิ่นบ่ฝันบ่ฝัน ถามมือใดก็ว่าบ่ฝันนะคะ จักเพิ่นเมาเพิ่นหยังบุตาเยิ่มเยิ่มเพิ่นว่าเพิ่นบ่ฝันบัดนี้ได้ยินข่าวว่าเพิ่นฝันแล้วนะคะได้ยินข่าวว่าเพิ่นฝันแล้วนนทิยาจังมาตามให้ อ้าวพ่อสำเนียงคือได้ยินข่าวว่าฝันแล้วฝันแต่วันพระแม่นบ่
ครับ แม่นครับหลายมื้ออันผมก็
บ่ฝันแม่นบ่ตาต้องวด
เอ่อ บ่บ่ฝันก็คือว่า เฮาก็บ่ฝันเนาะก็สิแม่คุ้มกันฝันมันก็บ่ได้ดอกฝันนั่น
แม่นอยู่ค่ะแนว
ติดต่อกันนั่นนั่นล่ะมันก็เลยเริ่มฝันฝัน
ความความความฝันนี่บังคับบ่ได้มันบ่แม่นสูตรคำนวณเนาะ
ขึ้นนี่ล่ะ บังคับบ่ได้ครับมันบ่ถูกนวลคือจังอาจารย์เพิ่นอะไรอาจารย์น่ะนะแต่ว่าบางที่นี่ความฝันนี่คือฝันมาแล้วล่ะมื้อคืนนี่ฝันจำได้ฮอด
เอาคือว่าฝันวันพระสรุปว่าฝันวันพระฝันเมื่อคืน
แม่นฝันฝันมันผ่านล่ะ
คืนวันพระที่ผ่านมา
แม่นนั่นล่ะ
จำได้เลยแม่นบ่
จำได้หมดทุกอย่างเท่าไป
บ่เมาตัว
เออ บ่ได้เมาบ่ได้หยังน่ะมื้อนั้นโอ้ยก็ มีแต่ฟัง เพิ่นท่องสูตรคุณโรงเรียนเนี่ยอยู่วัดเนี่ยอ๋อ
อ๋อนอนเฝ้าเขา
แม่น
อืมนอน
เออก็ได้ฝันไปนำมือจังไดก็ก็บ่รู้นะครับ
อ๋อฝันว่าจังไดเอาเว้าเว้าเว้า
อ่าฝันเนาะ ว่าเอาเขาเพิ่นเล่าพ่อใหญ่บ่อยเขาเพิ่นหลายหลายเนี่ยเนาะ
เอาปีนี้เพิ่นเอาเขาขึ้นเรารุ่นหมู่มันมันบอกพ่อใหญ่
เออ ของพ่อใหญ่สุดท้ายมันสิแห้งอยู่กับกอกอเขาเลยแหมครับ
เหตุและผลเป็นหยังคือเป็นซั่น
เอ้า บัดที่นี่ก็พ่อเฒ่าเจ้าของเอ่อมีผู้เดียวนั่นน่ะแต่ว่านี่ต้องเฮ็ดซอยเพิ่นตลอดเออบัดที่นี่ เขาจนว่าแห้งรถเกี่ยวเขาสิบ่ไปเกี่ยวให้โดนไหลจนว่ามันแห้งค่าก่อ
ได้ยินวางสิเด้ เขาเจ้าว่าไปเกี่ยวอยู่แต่ว่ารถห้าง
รถห้าง
รถพังเอ่อรถรถเกี่ยว้เขามันมันเสีย
โอ อืมอืมอืม
ก็เลยทาหลายมือไปมา
ก็เลยถ่าลายมือ
เขาเพิ่นเลยแห้ง
โอ้เขาแห้ง
แห้งคาต้น <laughs> ตากมือเดียวขึ้นเล่า
แมนตากมือเดียวเลย ตากมือเดียวขึ้นเราเลย
อืมอืมดีดีดี
นั่นล่ะ เออนั่นแหละมาที่นี่เนาะเอาเกินซอยเพิ่นน่ะแต่ว่าเขามันเหลือบักไหล
เขาร้ายได้ร้าย
เขาหลายเขาบ่ใหญ่ได้บักหลาย
อ่า
บัดที่นี่ บัดที่นี่ก็ รถไอ เขาเอาไปแล้วมันบ่เหมือด บัดที่นี่ก็เลยเอารถไอ้นี่ล่ะปิกอัพคันนี้ล่ะปิกอัพคันอยู่เฮียนนี่ล่ะ
อืม ขั้นอยู่ จ้า
เออนี่ล่ะเอาปิกอัพคันอยู่เฮียนล่ะไปแจซอยสุดท้ายนะเพราะว่าเอาขึ้น
อืมอืม
ใส่กันเพราะว่าอันรถเขามันเป็นรถดำอ่าเขาใส่ไปบ่เหมือดเขาบนหลายนั่นล่ะก็เรียกรถปิกอัพคันนี้แหละใส่ไปนะคันนั้น
อืม จ้า
อ่าเก้าสามตัวหนึ่งล่ะทะเบียนมันนะ
อืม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 
อ่านั่นล่ะอ่า เอาใส่ไปคือเราเพิ่นนั่นน่ะ ก็คือก็ใส่ขึ้นให้เพิ่นขึ้นเราเพิ่นก็ได้เหมือนทุกอย่างทุกแนวนั่นล่ะเพราะว่ารถคันนี้ก็จักสิรู้บ่รู้ทะเบียนมันก็เก้าสามหนึ่งเนาะ เออ
เพิ่นได้เขาแล้วเอาเขาไปไว้บ้าน
เออก็ไว้เห็นพะแยนแหละ
แล้วเพิ่นหาเขาเลี้ยงคนอยู่บ่
โอ้ก็พุ่นเขาเจ้าเลี้ยงคนหลายก็คืออย่างนี้ตั้งพี่น้องใส่มา กินเขากินน้ำน้ำกันโอ้ยแตกหึดเนาะ
อยู่เดินบ้าน
แมนอยู่หน้าเดินบ้านเลย
เลขบ้านเพิ่นโตใด
ได้บ้านเพิ่นบ่
จ้า
ของพ่อใหญ่มันยี่สิบสามนี่เนาะ สองสองสามไหม
อ๋อเลขบ้านสองสาม
แม่นบ่
อืม
เออนั่นล่ะในในความฝันนี่นี่ในความฝันสองสาม
เลขบ้าน
ในบ้านพ่อใหญ่น่ะ
เลขบ้านสองสามว่ามันความฝันหรือความจริงได้หรอเลขบ้านเพิ่นสองสาม
เป็นความจริงเลยเดี๋ยวไป
สองสาม
เออ อืม นั่นล่ะ
เลขบ้านสองสาม
อืม
บัดนี้คันที่ซื้อว่าสำเนียงสิซื้อจังใดเนี่ย ซื้อ
คันซื้อบ่
ซื้อเลขรถบ่
ผมมักมักมักเลขรถผมหนึ่งผมมักเลขท้ายศูนย์หนึ่งวะ จริงๆเนี่ยศูนย์หนึ่ง
ศูนย์หนึ่ง
แม่นครับแต่ว่าที่ใส่บ่ใช่ก็อีกเรื่องหนึ่งแหละแต่ว่าผมมักศูนย์หนึ่งเอ่ออยู่ในใจเข้าไว้ถ้าเลขบ้านพ่อใหญ่นี่คือสองสาม
เลข อืมคันที่ซื้อนี่สิซื้อศูนย์หนึ่ง
อืมแม่น ศูนย์หนึ่งกับสองสามมันละ
อืมศูนย์หนึ่งกับสองสาม
แม่น ใส่แบบนี้แหละ
ระหว่างศูนย์หนึ่งกับสองสามนี่พ่อสำเนียงมักตัวใด
ครับ ผมเอาศูนย์หนึ่งดีกว่าว่ะ
เน้นศูนย์หนึ่ง
แม่นครับ
อันนี้เลขรถนี่เป็นเก้าสามศูนย์หนึ่ง
อ่าศูนย์หนึ่ง เก้าสามศูนย์หนึ่งไหมเออลองรถ
แต่ว่ามักมักศูนย์หนึ่ง
ครับ
เน้นศูนย์หนึ่งสองสามนี่บ่เน้น
อืม
เพราะว่าเพิ่นเอารถเพิ่นเพิ่นขอร้องให้เอารถคันนี้ไปแก้เขาซอย
แมน
อ่า
ที่ใช่บ่ใช่ก็นั่นละ
เป็นแนวทาง
เออ
งวดนี้สิออกบ่ออกก็บ่รู้เนาะ
นั่นละแต่ว่าผมมักมักตัวนี้ละมักตัวหนึ่งน่ะละ
อ่าสรุปเด้อพี่น้องเพิ่นว่าเพิ่นบ่ฝันเพิ่นเพิ่งจะมาฝันวันพระ
เออ
ที่ผ่านมาเนี่ยนะคะเพิ่นฝันว่า พ่อเฒ่าเพิ่นเอาเขาขึ้นเล่านะคะ เขามันมันหลายเอารถดำแก้ ไปบ่เบิดเพิ่นก็เลยมาเอิ้นลูกเขยเพิ่นไปแก้เขาซอยเอารถกระบะไปแก้ทะเบียนเก้าสามศูนย์หนึ่งนะคะ พ่อสำเนียงก็เลยว่าจะซื้อเลขรถมักตัวท้ายมักศูนย์หนึ่งแต่ว่าเลขบ้านพ่อใหญ่น่ะเป็นบ้านเลขที่สองสามนะคะ รู้สึกว่าจะเป็นหมู่สามเนี่ยเนาะ
อืมกับหมู่สามมันเฮา
อืมหมู่สาม
อืม
บ้านเลขที่สองสามหมู่สาม แต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลนี่ก็ยังยืนยันว่ามักศูนย์หนึ่งบ่
แมน
มักศูนย์หนึ่ง
ตัวหนึ่งเออนั่นล่ะใจใจมัก
มักศูนย์หนึ่งเลย
แมน
บัดเพื่อมันออกสองสามติสิบ่หงายท้องบ่
หวย ก็ติดไปง่อมอยู่ดอก
<laughs>
<laughs> มากเลย
เห็นว่างวดมังหันว่าสิซื้อเลขหนึ่งสี่สี่หนึ่งกับสองห้าห้าสองบัดบัดบัดเลขออกมาก็คิดว่าถือไปถามแล้วว่าลืมซื้อหนึ่งสี่ซื้อแต่สองห้าห้าสองว่าซั่นเออ
นี่โย <laughs> เออก็ติดอยู่ดอก เฮ็ดว่าก็ได้ดอก <laughs> เอา
นะคะเป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล เอฟ ซี ให้ตามนนทิยาก็ตามให้แล้วถามแทบทุกมื้อนะคะเห็นหน้าเพิ่นเพิ่นก็ว่าบ่ฝันบ่ฝันมันคุ้มฝันบ่ได้บ่แม่นเลขสูตรคำนวณนะคะนะคะได้ยินข่าวว่าเพิ่นฝันก็ถามนะคะ
อืม อืม
สรุปว่าฝันหน่อยๆแม่นบ่
ครับ
ฝันเป็นเรื่องเป็นราว
แม่นครับ
ฝันว่าเอารถ
อืม
กระบะไปแก้เขาขึ้นเล่าซอยพ่อเฒ่าทะเบียนรถเป็นเก้าสามศูนย์หนึ่ง
แม่นครับ ครับ
ที่ว่าบ้านพ่อเฒ่านี่เป็นบ้านเลขที่สองสามหมู่สาม
สองสามหมู่สามครับ
ทั้งหมดทั้งมวลนี่มักเลขรถบ่มักเลขบ้านพ่อเฒ่า
ครับ หนูมักเลขบ้านบ่เฒ่าแต่ว่ามักเลขรถเจ้าของ
ไปเว้าเพิ่นฟังนี่แหละพ่อใหญ่ห้าเพิ่นซื้อเลขเฮียนเพิ่นเนาะ
อืม <laughs> เออ
เพื่อเพิ่นถือเพิ่นสิว่าบ่เว้าให้ฟังนะคะ
ครับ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 
อ้าวขอบคุณพ่อสำเนียงหลายๆเด้อค่ะที่เอาแนวทางมาฝาก
อืม ครับ
เอฟซี
อืม
วันนี้ก็ขอ เอฟ ซี โชคดีแนวทางของพ่อสำเนียงนะคะ เดี๋ยวจะให้เปรียบเทียบกับ เอ่องวดที่ผ่านมาเลขเพิ่นมันจะมีสองคู่งวดที่ผ่านมาเป็นแบบนี้นะคะ สำหรับงวดนี้เป็นแบบนี้ผ่านมาเลขเพิ่นมันจะมีสองคู่งวดที่ผ่านมาเป็นแบบนี้นะคะ สำหรับงวดนี้เป็นแบบนี้นะคะ เฮากับมาลุ้นนำกันเลขเพิ่นจะบ่หลายคู่เด้อพี่น้อง นะคะ ขอให้ เอฟ ซี โชคดีโชคหมานกับแนวทางของพ่อสำเนียงนะคะโชคโชคหมานหมานเฮงเฮงปังปังค่ะ ว่ามันตรงเลขอันนั้นอยู่เด้เลขสองสามนี่ตรงกับ
อืม
คนคลอดลูกใส่รถทะเบียนรู้สึกว่าจะเมื่อนั้นพาน้องอันไปสอบอยู่ขอนแก่น
เจ้ เจ้
ทะเบียนสองสองสามสองล่ะถ้าจำว่าผิดคลิปนั่นเขาเจ้าคลอดลูกใส่รถเด็กน้อยเป็นผู้หญิง
อืม บ่ เจ้เอา
ก็บ่รู้ว่าจะใช่หรือจะใกล้เคียงให้ เอฟ ซี โชคๆมันๆพิจารณาเด้อค่ะเป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะค่ะชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ถือใจก็อย่าลืมกดแชร์ให้นนทิยานำเด้อค่ะโชคๆมัน